ค่ะสวัสดีท่านอาจารย์ที่ควบคุมนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็สบายดีกับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะอ่ะ ที่ครูบอกให้เรียนไป ขอยืมหนังสือรุ่นพี่มาเรียนดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ฮะ ไปยืมไว้นะคะเพราะว่า เรายังคงต้องใช้หนังสือเรียนทักษะ สารัตถทักษะสัมพันธ์อยู่นะคะ นี่เนื่องจากว่า ตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนหนังสือใหม่นะคะทีนี้ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยได้เขียนกำหนดการที่ใช้สอนของปีการศึกษานี้ไว้แล้วทีนี้หนังสือเนี่ย จึงไม่มีให้นักเรียนติดต่อรุ่นพี่แล้วขอยืมมาเลยนะคะในชั่วโมงต่อไปคิดว่าครูจะต้อง เห็นคาดว่านะคะคาดว่าครูคงจะเห็นหนังสือที่ นักเรียนนำมาด้วย นะคะ ให้เรียนนำหนังสือมาด้วยนะเล่มสีม่วงติดต่อรุ่นพี่ไว้ได้เลยอาจจะเป็นรุ่นพี่ที่จบม หนึ่งไปปีที่แล้วนะคะคืออยู่มสองปัจจุบันนี้กับมสามนะคะติดต่อไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเท่าที่ครูสอบถามหลายๆห้องบอกว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะทีนี้เราต้องใช้หนังสือเรียนด้วย นะคะ คงไม่ลืมนะ อ่ะทีนี้เข้าเนื้อเรื่องเราต่อนะคะวันนี้นะคะตามที่ครูได้บอกนักเรียนไว้แล้วว่าเรายังเรียนไม่จบกันในเรื่องอะไรคะ การเขียนจดหมายนะคะเพราะในชั่วโมงที่แล้วนะคะเราได้เรียนกันไปในหัวข้ออะไรบ้างแล้ว คราวที่แล้วหัวข้ออะไรคะ อ่ะความหมายของจดหมายแล้วอะไรอีกคะ อ่ะประเภทของจดหมายแล้วก็ มารยาทในการเขียนจดหมายใช่ไหมอ่ะทบทวนก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ นะคะความหมายของจดหมายหมายถึงอะไรคะ อ่าก็คือข้อความ นะคะ อ่าอ่านยาวเป็นไม่นาคเลยนะอ่า คือข้อความหรือตัวอักษรใช่ไหมคะที่เราเขียน สื่อสารกันนะคะระหว่างผู้ส่งกับผู้รับนะคะในกรณีที่ผู้ส่งกับผู้รับนั้นอยู่ห่างไกลกันนะคะไม่สามารถติดต่อกันได้แต่บอกแล้วว่าปัจจุบันนี้ก็มีการสื่อสารที่ทำไมคะ รวดเร็วกว่าแต่เราก็ยังใช้อะไรอยู่จดหมายนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพราะว่าอะไรบ้าง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนักเรียนอย่างน้อยเวลานักเรียนไม่มาโรงเรียนนักเรียนต้องเขียนจดหมายอะไรคะ จดหมายลาครูนะคะอีกอย่างหนึ่งนักเรียนอยากจะติดต่อกับเพื่อนๆที่อยู่ปลายทางนักเรียนก็ทำไม เขียนจดหมายคุยกับเพื่อนเพราะว่าเรายังไม่รู้จักเพื่อนใช่ไหมคะเรียนก็อาจจะเขียนไปว่าอะไรคะ คุณเลขที่ เลขที่อาจจะเป็นเลขที่เดียวกับของนักเรียนก็ได้ ของโรงเรียนนี้นะห้องนี้อยากรู้จักเพื่อน ก็เขียนจดหมายมาคุยนะคะหรือนักเรียนปลายทางที่อยากจะรู้จักนักเรียนที่อยู่โรงเรียนวังไกลกังวลนักเรียนก็เขียนจดหมายมาได้ว่า จดหมายนี้ถึงคุณเลขที่เท่าไหร่นะคะของโรงเรียนวังไกลกังวลห้องไหน นะคะเห็นไหมคะก็ยังใช้จดหมายอยู่ นะคะเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ ครูจะมีการบ้านให้นักเรียนแน่นอนและให้นักเรียนทำส่งครูด้วย นะคะแต่ว่าการส่งงานครั้งนี้นักเรียนไม่ต้องติดสแตมป์เพราะว่าทำไมคะ ส่งมาที่ครูแต่ว่านักเรียนต้อง ใส่ซองจ่าหน้าซองมาให้เรียบร้อยเลย นะคะเพราะวันนี้เราจะเรียนกันต่อในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะในหัวข้อที่เหลืออยู่นะะความหมายของจดหมายผ่านไปแล้วนะคะ ประเภทของจดหมายมีกี่ประเภทคะ หนึ่ง สอง สาม อ่าสามอย่างรายละเอียดทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งด้วยตัวเองนะคะ มารยาทในการเขียนจดหมายจำเป็นไหม จำเป็นจำเป็นต้องมีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะมารยาทในการเขียนจดหมาย มีอะไรบ้างหนึ่ง
ใช้กระดาษสีขาวหรือสี
สอง
ควรปิดหน้าที่ไปรษณีย์กำหนด
สาม
ควรเขียนด้วยปากกา
สี่ ห้า หมดหรือยังคะ อ่าอะไรอีกหก หมดหรือยังคะ อ่าข้อเจ็ด
ไม่ควรเขียน
อ่าใครเคยได้ยินไหมบัตรสนเท่ห์เนี่ย อ่าถ้าเกิดเคยได้ยินก็คือจดหมายลักษณะของการกล่าวร้ายบางที แบบรับไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะอ่ะแปดคือ ปลอย่อมาจากอะไรคะโปรดอย่าลืมป่ะ อ่าปัจฉิมลิขิตหมายความว่าใจความในจดหมายทำไมคะ อ่ายังมีเหลืออยู่ยังเขียนไม่จบ นะสมมติคุยกันอย่างดิบดีเลยนัดหมายกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยลืมไปว่า เวลาเท่าไหร่นะคะนี่ก็มาเพิ่มปลอเราลืมบอกเวลาไปนะ อ่าเจอกันเวลา สี่โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มารยาททั้งหมด นะแปดข้อนะคะมีใครคิดได้มากกว่านี้อีกไหมมารยาทเห็นไหมคะ ก็คือ ในลักษณะที่ เรากระทำลงไปแล้ว คือไม่ ไม่ทำให้ฝ่ายที่เขารับจดหมายของเราเนี่ยเขา ลำบาก กับจดหมายของเราก็ถือว่านั่นก็คือมารยาท นะคะอันนี้ก็คือคร่าวๆโดยทั่วไป นะอ่ะวันนี้การเขียนจดหมายของเรา นะเราจะเรียนกันในหัวข้ออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะคะในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะ ต่อจากในชั่วโมงที่แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของเรื่องนี้ว่าวันนี้เรายังค้างหัวข้ออะไรบ้างนะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังก็คือข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายหลักการเขียนจดหมายได้นะคะหลักในการเขียนจดหมายนี่จะต้องทำยังไงบ้าง เริ่มด้วยอะไรบางคนยังจับใจความไม่ถูกเลยบางคนยังปฏิบัติไม่ถูกก็มี นะคะ คือถ้าเกิดครูให้มีการเขียนให้ครูดูก่อนเนี่ย คิดว่าน่าจะมีผิดไหม มีไหมคะ มี เหมือนท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนักเรียน ทุกคนบอกว่าหนูท่องได้หมดแล้วหนูผ่านมาหมดแล้วถามว่าหนูเขียนได้ครบไหม ไม่ครบ มีอีก ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าให้ทำก่อน มันก็ต้องพบจุดบกพร่องจุดที่เรียนต้องแก้ไขจุดที่เรียนต้องผิดนะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะเรียนไปพร้อมๆกันแล้วก็ไปปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นมีหลักการเขียนจดหมาย นะมารยาทต่างๆที่ให้ไปแล้วเพราะฉะนั้นในข้อที่สองก็คือนักเรียนจะต้องเขียนจดหมายได้ถูกต้องนะคะตามที่ครูกำหนดให้ ให้นักเรียนเขียนมาส่งสองฉบับ นะคะ เดี๋ยวจะมีให้ตอนท้ายว่า จดหมายอะไรบ้าง อย่าลืมว่าไม่ต้องติดอะไรคะสแตมป์เชื่อไหมบางทีเนี่ยครูอธิบายอยู่ตรงเนี้ยครูบอกไปเนี่ย นักเรียนว่ามีไหมที่ส่งมาแล้วติดสแตมป์ มีไหมคะ มี เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะ ผ่านไหมตรงนี้เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อของ หลักการเขียนจดหมายเลยแล้วกันนะคะว่าหลักในการเขียนจดหมายเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องรู้และการจ่าหน้าซองเนี่ยมีอะไรบ้างเราจะได้ปฏิบัติถูกต้องนะอ่ะไปดู หลักในการเขียนจดหมายนะคะ